สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ วันนี้นะคะก็เข้าสู่
เทศกาลตรุษจีนอย่างเต็มที่แล้ว ถ้าคลิปนี้ลง
ซินเจียยู่อีซินนี้หัวใจ
อันนี้น่ากินมากอะเอาดีๆนะ คือแบบว่าวันนี้ทุกคนไปตะเวนหา อาหารจีนนานมาก
นี่ทุกคนคือมิวบอกว่า วันตรุษจีนอะต้องกินเป็ด
ต้องกินหมี่เออ ต้องกินเป็ด
ต้องกินหมูแดงเพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วมันก็บอกว่ามันเป็นเจใช่ไหม
เจ ใช่ทุกคน อันนี้คือเนื้อที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ที่เรากำลังจะกินนั้นคือเจค่ะ
แล้วมันจะอร่อยเหรอ
มึงเดี๋ยวอันนี้คือน้ำจิ้มราดอะไร
เป็ด
คือจริงๆแล้วอะทุกคนที่ปากมิ้วเป็นอย่างนั้นอะเพราะว่ามันตั้งใจจะเล่นมุกทาลิปแบบคนจีน ซึ่งมันก็ไม่ได้พูดถึงก็ถือว่าเป็นอันตกไป เอ็นดูมันเหมือนกัน <laughs> มุกเตรียม
อันนี้คือเป็ดเหรอ
หิวน้ำเวอร์แล้วก็น้ำนะทุกคนก็คือน้ำ ชาเย็น อ่ะทุกคนเดี๋ยวก่อนหลังจากที่เราแกะเสร็จนะคะเราก็จะมาบอกให้ฟังว่าวันนี้เรามีอะไรบ้างนะคะแต่ขอ อันนี้คือขนมสอดไส้ใช่ไหมอ่ะใช่นี่คือขนมสอดไส้นะ
เขาเรียกขนมเทียนปะขนมเทียนคือขนมอะไร
อันนี้คือขนมเทียน
อ๋อ
ที่แบบว่าอันนี้คือของเมืองเมืองหน่อยมีความใส่น้ำอ้อยแล้วก็แล้วก็อันนี้ก็เป็นขนมเทียนแบบว่าเทียนเลยส่วนอันนี้ก็ใส่มีความอัญชันอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่เลือกมาให้เราสวยๆหน่อย
อืม
เขาแบบว่าคิดว่าเราน่าจะเอามากินๆแล้วก็จบไปเปล่าเราเอามาถ่ายคลิปขนมจีนแต่อันนี้คืออะไรอะมิวเนี่ย
มันเป็นขนมอะไรก็ไม่รู้ แล้วมันมีสัญลักษณ์เหมือนจีนก็เลยคิดว่าเออเป็นขนมจีน
ไอมิวก็มีอันนี้ขนมถ้วยฟูนะคะอันนี้ที่เราไม่ได้แกะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปไหว้เจ้าต่ออันนี้ก็คือเป็นพ็อปเพราะว่ากินแค่นี้ก็คืออิ่มแล้วแล้วก็มี
คือกินแค่นี้ก็กินไม่หมดแล้ว เอางี้เถอะ
ใช่แล้วก็มีอันนี้อีกแล้วก็มีส้มนะคะต้องกินส้มเพื่อเป็นความ
ความสิริมงคลในตรุษจีน
นั่นแหละทุกคนแล้วก็เอาส้มไปไหว้เทพจีนอะไรได้นะคะ ไม่กินเจเพราะอาหารเจแพง
อืม
ก็เลยไม่กิน จ้าจ้า อืม
อืม ขออันนี้หน่อยดิ น้ำจิ้มอันเนี้ย
น้ำจิ้มอันเนี้ย
ทุกคน ไม่รู้ว่ามันเพราะมันเป็นเทศกาลจริงป้าที่ว่าทุกเทศกาลแบบว่าอะไรมันก็จะอัพขึ้น ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะเทศกาลหรือว่ายังไง ทุกคนที่มันทำให้แบบว่าทุกอย่างราคามันอัพขึ้นแบบว่าเกือบเท่าตัว
ใช่กลาง
คือเมื่อกี้ไปเป็ดอะเป็ดโลละห้าร้อยอะ
ฮะ
เป็ดในตลาดอะ
คือด้วยความที่เศรษฐกิจมันเป็น
หรอขึ้นแรงไปไหมอะ
มันก็เลยอัพแรงกว่าปกติ
คือเดินผ่านปุ๊บเห็นละละห้าร้อยปุ๊บกูวิ่งเลยนะ ไม่ไหวอะ
คือ คือถามว่ามันอัพอยู่แล้วไหมคือจริงๆมันก็จะอัพอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ไม่ได้อัพแรงแบบขึ้นมาเท่าสองเท่าขนาดนี้ไงแต่ด้วยความที่เศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้แล้วคือยังไงเขาก็ต้องไหว้เจ้ากันเข้าใจไหมคือมันต้องซื้อจริงๆอ่ะอืม
คืออันเนี้ยอันละสิบบาทไม่แปลก อันเนี้ยหมดเนี้ย ห้าสิบ หกสิบ
อันเนี้ยแรงมาก แต่ปกติอันเนี้ยประมาณสามอันยี่สิบ
อืม
แต่เราก็เข้าใจผู้ประกอบการนะ
อืม ใช่ ก็มันโดนกดขี่มาขนาดเนี้ย ใครมันก็ต้องอัพหรือเปล่า อยู่ยังไงกำไรก็จะไม่มีอยู่แล้ว
ใช่ คือเราก็เข้าใจผู้ประกอบการอะแต่ว่าเราก็ขอบ่นในฐานะผู้บริโภค
เออ เราบ่นนี้เราไม่ได้บ่นผู้ประกอบการที่เขาขึ้นนะ เราเข้าใจเขาว่าเขาขึ้นเพราะอะไร
อืม
แต่ถ้าไออัพกระโดดก้าวไกลขนาดนี้นี่คือแบบ นะ
คือเราก็รู้สึก คือเราก็เป็นผู้ประกอบการ เพราะฉะนั้นเราก็เข้าใจผู้ประกอบการ แต่ว่าเราก็เป็นผู้บริโภคไง
อืม รู้สึกว่ามันอร่อยนะ แต่กินต่อไม่ได้แล้วว่ามันปวดฟันคุดอะแบบมันกินไปแล้วพอมันโดนความเจ็บปวดอะ
แล้วดูซื้อมา ซื้อไม่บรรยะบรรยัง ต้องแบ่งให้กูกลับนะ ปกติกูไม่ได้กลับสักอันเลย
อะไรนะ เออจะพูดว่าอะไรอะ
ปกติไม่ได้เอากลับสักอันเลยทุกคน
อืม
มีรถนี่
คลิปเราต้องอลังการที่สุด แต่ว่าจริงๆแล้วคลิปนี้เรามี
สปอนเซอร์
ทุกคนในแบบตรุษจีนแบบมาตรุษจีนเลยอ่ะ
เข้าอย่างนี้เลยเหรอ
อืม คือจริงๆบ้านทุกคนตรุษจีนอะแม่มิวบอกว่า รู้สึกว่าก่อนหน้ามันตรุษจีนนะ เราต้องเตรียมความพร้อมไว้ เราต้องกวาดบ้านอะไรไว้ให้เรียบร้อยแล้ววันตรุษจีนห้ามกวาดบ้าน ทุกปีนะทุกคนแม่มิวจะไม่กวาดไม่กวาดไม่อะไรเงี้ย ทุกคนเหมือนแบบว่าปีใหม่ไทยเลย ที่จะทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่ก่อนวันปีใหม่ แล้วก็จะส่งน้ำพุงส่งน้ำพระอะไรให้เรียบร้อยใช่ไหมทุกคน แล้วก็พอวันตรุษจีนอ่ะ ไม่รู้ว่าบ้านใครเป็นไหมแต่ว่าตอนอะไรนะ
เออแต่ว่าตอนวันตรุษจีนนะเขาก็จะไม่กวาดกัน ซึ่งตรุษจีนปีนี้คือวันที่สามสิบเอ็ดมกราก็คือวันที่เราลงคลิปเลย
ใช่ วันตรุษจีนใช่ไหมทุกคนเราต้องทำบ้านทำตัวให้เราสะอาด แล้วซึ่งตัวบ้านเราอ่ะ มันก็มีผลิตภัณฑ์ที่ทำให้บ้านเราหอมถูกไหม
อืม
ตัวก็มีน้ำหุงน้ำหอม แต่ว่าผมอ่ะ
เวลาที่มันเป็นของหอมๆแล้วฉีดไปบนหัวอะคืออย่างไอที่เป็นคนที่หนังศีรษะแพ้ง่าย เป็นคนผมมันง่าย แต่ว่าเป็นรังแค
แต่เออ
แล้วก็เป็นทุกๆหน้าหนาว ต้องใช้แชมพูเด็ก ใช้แชมพูเด็กเท่านั้น
คือเอาจริงๆนะทุกคนพอเราเป็นรังแคอะ
คือรังแคมันไม่เข้าใครออกใครอ่ะ
<laughs> ไม่มันทำให้เราเสียบุคลิก
อืม
คือแบบว่าสระผมหรืออะไรเงี้ยทุกคนใส่เสื้อแบบกันหนาวหรืออะไรที่เป็นสีน้ำสีกรมสีน้ำเงิน
น้ำเงินเอิม
สีดำปุ๊บรังแคตกปุ๊บแบบเราเดินผ่านคนอื่นหรืออะไรเงี้ย คนอื่นผ่านเราเรารู้สึกแบบเฮ้ย
ทุกคนที่แบบว่ารู้สึกแบบเสียเซลล์มาก คือนั่งประชุมอยู่แล้วเพื่อนนั่งด้วยกันเว้ยแล้วมันก็เห็นแบบ
เออ แล้วเพื่อนแบบเนี้ย
เอาออก
แล้วเพื่อนแบบบางคนมึงไม่ต้องหวังดีเรื่องแบบเนี้ย บางทีอ่ะแบบคือมึงหวังดีตอนที่อยู่กันสองคนได้เว้ยไม่ใช่แบบว่ามึงจะมาหวังดีแบบว่านั่งประชุมกันเรียงกันเนี้ยแล้วมึงแบบ
แล้วก็นั่งปั่น
อยู่อย่างเงี้ยแบบมึงมึงทำอะไรอ่ะมึงรังแคกูปัดออกให้ บางคนถึงขั้นแหวกหัวทุกคนแล้วหยิบ
คือ มึงกูโดนแบบนั้น คือแบบว่าประชุมกันนะห้าคนอ่ะที่เป็นเพื่อนแล้วก็มีอาจารย์หน้าข้างหน้าแล้วเพื่อนมันก็ แล้วคือไม่ได้เป็นแค่คนเดียวคือคนขวาก็เป็นคนขวาหยุดปุ๊บคนซ้ายหันมาแล้วก็เป็นนะมึง
ถ้าอย่างนี้
มันไม่ได้ปาดอะมันแบบนี้อ่ะ
ถ้าอย่างนี้อย่าบอกนะเข้า tie-in ไหนๆไอก็มาขนาดนี้แล้วทุกคนเราก็จะขอแนะนำตัวนี้
ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะคะที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้เราสองคนในวันนี้นะมองกล้องมองกล้องนี่ขอบคุณค่ะ
ตัวว่า ทุกคน ขอวิธี tie-in ขายขายของแบบเนียนๆให้ด้วย ก็ก็ครั้งแรกอะเนาะ
ไม่มี ใช่เป็นตรุษจีนที่เราก็มูกันแล้วเราก็ฝากดวงแล้วเราก็ใดๆ
เออและเราก็ได้คลิปมาในคลิปตรุษจีน
แล้วสปอนก็ได้มาในวันตรุษจีน
แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆละทุกคนอ่ะให้ดูกันใกล้ๆ
ก็ขอให้ดูหน่อย
อันเนี้ยจะบอกว่าขวดเก่ามิวทิ้งไปแล้วแป๊บนึงนะตื่นเต้นตื่นเต้นแป๊บนึง
อุ้ยมันมันเป็นเงาอ่ะมันเป็นเงามึงเลยอ่ะหรือว่ากูแก่แล้วมึงถ่ายจากฝั่งนู้นทุกคน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดตรงนี้ลงด้วย
แค่นี้แหละ หนึ่งสองสาม
เอายัง
เอาเลยนะ
หนึ่งสองสาม
อุ้ยแพ็กเกจดีเวอร์นะ แต่ว่าจริงๆบ้าตอนที่มิวได้มามิวไม่ได้แบบว่าเออมานั่งโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมแบบว่าอืมเข้าใจละ
จริง เออก็มีข้างหลังเอออ่านี่ก็คือข้างหลังข้างล่างก็ไม่มีอะไรข้างบนไม่มีอะไรนะทุกคน
อืม ความ
สวยมา
ใช่เนื้อเซรั่มเขาจะเป็นสีเหลืองทุกคนซึ่ง
ก อุ้ย
สีเหลืองนี้มาจากน้ำผึ้ง
หอมคือแค่เปิดกล่องมาก็หอมแล้วอุ้ยแพ็กเกจโคตรดีอ่ะแต่คือมันเป็นมันเป็นแบบ
เออ ตกละขนมทุงขนมเทียนกูหอมไปหมดละ
<laughs> ไม่คือไม่ได้ฉีดไงคือมันมันไม่กองแกงอ่ะมันแข็งอันนี้นะทุกคนคือแบบว่า เอ่อที่มิวอ่ะบอกก่อนที่จะจะเข้าคลิปนะเขายังเหมือนว่าว่าเพิ่งเปิดตัว
เออใช่
เออแบบว่าไม่ได้ไม่ได้มีขายทั่วไปขนาดนั้นก็คือจะมี่ที่ตัวแทน
ใช ถ้าจะสั่งซื้อก็เดี๋ยวมิวจะ
แล้วก็ Shoppee มันเป็นสเปร
ก็คือว่าจะบอกว่าตัวเนี้ยทุกคนควรฉีดตอนผมกำลังเปียกสระผมมาปุ๊บฉีดตรงหนังหัวนะทุกคนฉีดแบบว่าฉีดลงหนังหัวเลย
ย์ ใช่ตอนเปียก
แบบว่าเออ
ไม่คือไม่ต้องฉีดโปรยอุ้ยเดี๋ยวมันจะเข้านะ
แล้วก็ ไม่ได้ฉีดก็คือแบบอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนแล้วก็ฉีดแบบว่าฉีดลงไปแบบว่าแบบว่าแหวกแบบว่าตรงผมไหนที่เรารู้สึกว่าตรงนั้นมีรังแคเยอะๆใช่แล้วก็ตัวเนี้ยทุกคนน้องเขาจะเข้าไปแบบว่าบำรุงรากผมให้เราด้วยคือตัวเนี้ยรักษายันรากผมคือเอาจริงๆนะทุกคนดีมากมิวใช้หมดไปแล้วหนึ่งขวดคือตอนแรกจากเป็นคนที่มีรังแคเยอะๆอ่ะไม่มีรังแคแล้ว
ใช่ของเราอ่ะ อ๋อ ปังมากคือทุกวันนี้ไอยังเป็นรังแคอยู่ทุกคน
ใช่แล้วก็คือแบบว่าผมก็ไม่ไม่มันง่ายขนาดนั้นคือรู้สึกว่าเออมันช่วยจริงๆจะให้มึงไปเลยกูเพิ่งซื้อมาใหม่ ก็แบบว่ามึงจะได้ไม่โดนเพื่อนมาแหวกหนังหัวมึงอีกนะคะ คือมันเป็นน้ำผึ้งนะทุกคนจะบอกว่าตัวนี้ช่วยขจัดแบคทีเรียมีตัวน้ำผึ้งนะคะที่ช่วยขจัดแบคทีเรียด้วยแล้วก็เป็นน้ำผึ้งที่ผลิตจากเกสรดอกไม้ต้นมานูก้า
อ๋อที่เขาบอกว่า
ที่
Magic Manuka
ใช่ที่ผลิตจากประเทศนิวซีเลียเลย
นิวซีแลนด์ปะ
เออ <laughs> นิวซีเลียประเทศอะไรกูวะ ซื้อของใช้เองได้โดยไม่ต้องไป present ใครอะคุณเข้าใจไหมแล้วก็สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยนะมีเกลือลุงเกลือแร่วิตามินโอ้ยเขาดีจริงๆแล้วก็สามารถแบบว่าต้านพวกเชื้อรา
อืม
รังแคแบคทีเรียอะไรพวกนี้แล้วก็ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดเราด้วยน้ำมันจาก Rosemary Oil you know ช่วยได้ซึ่งอันเนี้ยขวดเดียวอ่ะครอบคลุมแล้วทุกคนสำหรับคนที่ทั้งเป็นรังแคทั้งหัวแบบว่าหัวมันง่าย
ปังเวอร์
มึงกูขอท่าแบบว่ามึงมึงได้รับของแล้วกูจะแบบเหมือนส่ง ก็คือมันดีจริงๆแหละอยากให้ไอไปลองมันหอมจริงๆคือแนะนำจริงๆนะ คือตอนแรกอะทุกคนถ้าคลิปที่แล้วอะที่มิวเพิ่งถ่ายไปเองว่าไอไอมันพูดเรื่องลิปอาหารกูเข้าหมด
ไม่ชีไม่ออก
ก็มันเพิ่งออกมาไงใช่มึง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 อาหารค่ะ
มันเป็นอันใหม่
<laughs> คือว่ามันดีจริงๆแหละทุกคนแล้วก็คลิปที่แล้วไอมันพูดถึงเรื่องลิปมันมันทาแล้วลิปไม่หลุดแล้วมิวก็คิดว่าสปอนเซอร์มาไล่ไอเซอร์ไพรส์สรุปคลิปนั้นไม่มีสปอนเซอร์แต่ว่าหลังจากกลับไปปุ๊บไอบอกว่ามึง
มึง
มีสปอนเซอร์นะซึ่งเป็นอะไรที่มิวใช้อยู่แล้วด้วย
ใช่คือมิวว่ามันมันรู้จักคือมิวว่าเป็นคนเล่น TikTok แล้วมันก็รู้จักอันนั้นอะจาก TikTok
ใช่
เออความเต็มใจอะทุก
แล้วมิวก็ซื้อมาอันนึงไงทุกคนเพราะว่าตอนนี้ที่โรงงานของขาดแล้วค่ะใครจะรีบซื้อรีบไปตำไปตุนกันไว้ก่อนเลยคือดีจริงๆแล้วราคาถูกมากคืออะไรดีก็ซื้ออะทุกคนคือตัวนี้จะอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทคือใช้ได้ประมาณสามเดือนเลยนะแต่ว่าด้วยความที่มิวใช้ประมาณเดือนนิดๆอะเพราะว่าสระผมบ่อยคือสระผมแบบวันเว้นวันไปข้างนอกไปห้างออกมาปุ๊บกูสระละแล้วก็เหมือนเป็นการฉีดเยอะมากเพื่อแบบเร่งบำรุงจนผมอยู่ได้ขนาดเนี้ย
จริง มัน panic มัน panic ของมันทุกคน
เออ แล้วก็แบบว่าทุกคนดูดิก็คือผมแบบได้ขนาดเนี้ยเพราะปกติผมจะแย่กว่านี้มากๆเลยอะ
มึงกูมีอีกปัญหาหนึ่งคือปัญหาที่แบบว่าผมร่วงจนแบบกูไปทำคีโมมาหรือเปล่า
อ๋อ อันนี้ช่วยเรื่องผมร่วงด้วยใช่ลืมบอก
มึง คือกูอะเป็นคนที่ผมดูเยอะนะเว้ยแต่จริงๆแล้วอะก็คือร่วงไปเยอะจริงๆจริงๆมันเยอะกว่านี้มากแต่มันก็คือเหลือเท่านี้เพราะว่าปาหนึ่งทำคีโมหนึ่ง
เออ อืม นี่จะให้ดูข้างล่างเห็นปะมันจะมีเม็ดเม็ดเหมือนแบบรังผึ้ง
อ๋อเออ
ข้างล่าง ข้างล่างทุกคนนี่นี่นี่เห็นปะมันจะมีน้องเขาอยู่เนี่ย
ให้ดูนะทุกคน เออเอออย่างนี้น่าจะเห็นอยู่นะ นี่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 แบบว่าเออเนี่ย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 ไอเนี้ยอันเนี้ย
อ่า ที่กำลังกิ้งกิ้งคือทุกคนมันดีมากจริงๆป่ะในราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทสำหรับแบบว่าบางคนที่ได้ยินปุ๊บอาจจะโห
หัวเจ็ดร้อยเก้าสิบเลยเหรออะไรเงี้ย
ราคาแรงอะอะไรเงี้ยแบบเข้าใจไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันใช้ได้มากกว่าสามเดือนเลยนะ
เออ
คือ
ถ้าเป็นคนแบบว่าสระสองวันครั้งเหมือนเขาเขาเป็นคนสองวันครั้ง
เออ ถ้า ถ้าทุกคนไม่โรคจิตเหมือนมิวแบบว่าที่ใช้แทบจะเทคือกูฉีดจนแบบว่าฉีดแล้วฉีดอีกอะทุกคนคือแบบว่าด้วยความที่ผมเราไม่ดีก็อยากบำรุงเยอะๆอะ
ไอจะอ่านหลังกล่องให้ฟังทุกคนหนึ่งสองสามลดปัญหาผมร่วงแก้ปัญหาหนังหนึ่งสองสาม ลดปัญหาผมร่วงแก้ปัญหาหนังศีรษะที่ผิดปกติจากฮอร์โมนอะไร
ถ่ายรูป
อ๋อ
ลดปัญหาผมร่วงแก้ปัญหาหนังศีรษะที่ผิดปกติจากฮอร์โมนหรือการติดเชื้อราบนหนังศีรษะด้วยพลังธรรมชาติจากมานุก้ายับยั้งรังแคแก้การเกิดเชื้อราแบคทีเรียบนหนังศีรษะเสริมสร้างรากผมตัวอ่อนจากตัวอ่อนผึ้งเข้าบำรุงที่กระเปาะรากผมให้เหนียวและไม่หลุดร่วงง่ายพร้อมควบคุมการทำงานของต่อมไขมันลดความมันแก้ปัญหาผมลีบแบนยกโคน
เพิ่มวอลลุ่มให้กับเส้นผมด้วยพลังสารสกัดจากธรรมชาติเขา
รู้สึกไง
เขาบอกว่าเขย่าขวดก่อนใช้มึงเขย่ายัง
แค่แล้ว
กูรู้สึกเย็น
นี่เห็นไหมใช้ครั้งแรกจะเย็นๆแล้วคือทุกคนพอฉีดเข้าไปนะทุกคนเอามือวนๆด้วย
เขย่า เขย่าขวดก่อนใช้
อุ้ยหอมมาก
ฉีดพ่นบนหนังศีรษะ
เป็นน้ำหอมได้เลยอ่ะเห็นไหมกูบอกแล้วว่าหอมจริงไอ้ไม่ชอบถามว่ามิวทำไมผมหอมจังทำไมผมหอมอย่างจังเงี้ย
อุ๊ยมึง มึง มึงหอมทุกคนกลิ่นทุกคนเดินเข้าไปในร้านเสริมสวย
หอมมาก หอมและเย็นอ่ะ
มันไม่ใช่กลิ่นหอมแบบว่าหอมน้ำหอมขนาดนั้น
ใช่
มันเป็นกลิ่นเหมือนทุกคนไปเดินเข้าร้านเสริมสวยแล้วมันจะมีกลิ่นแชมพูกลิ่นหนึ่งที่แบบว่ารู้สึกว่าแกออกมาจากร้านเสริมสวยใช่ปะอะไรเงี้ยมันคือกลิ่นนะอุ๊ยมึงแต่กู
อืม ก็แบบว่ามันไม่ได้หอมทะลุจนเวอร์ขนาดนั้นนะทุกคนแต่หมายถึงว่าตอนที่มิวเอาหมวกกันน็อกออกหรือว่าใส่หมวกกันน็อกอะไรเงี้ยผมมันก็จะสะบัดใช่ไหมทุกคนแล้วไอ้มันก็จะได้กลิ่นแล้วมันก็ถามว่าเออมึงทำไมผมหอมใช้แชมพูอะไรแล้วมึงบอกเออมิวไม่ได้ใช้อะไร
ใช่ แล้วแล้วมันก็ไม่ได้บอกด้วยว่าใช้อะไรนึกออกปะมันบอกว่าก็ไม่ได้ใช้อะไรนะ
ก็ไม่มีของดีเราก็ไม่อยากบอกไหมแต่คลิปเนี้ยมันมาโปะเพราะเขามาเป็นสปอนเซอร์ให้เราอะ แรงมากเลยอะหอมมาก
มีอะไรไม่บอกเพื่อนทุกคนมันอะ ก็ ไปหาซื้อได้นะคะที่ Shoppee เราจะใส่ลงไว้ข้างล่างนี้หรือจะไปหาซื้อในเพจนี้นะคะหรือว่าถ้าเข้าไปติดต่อเพจเขาก็อาจจะติดต่อตัวแทนที่อยู่ใกล้ๆของคุณลูกค้านะคะแล้วก็ไปสั่งตรงนั้นค่าส่งมันก็จะได้ถูกกว่านะคะก็ไป สั่งซื้อกันได้นะคะอ่าอย่างนี้ก็ได้ไปสั่งซื้อนะคะแล้วก็
ต้องใช้บำรุงขนาดผิวเราเรายังใช้แบบว่ามิวยังใช้แบบว่าอะไรนะครีมโลชั่นที่แบบว่าช่วยเรื่องผิวแบบแห้งกร้านโดยเฉพาะแล้วผมเราหนังศีรษะเราอ่ะคือตัวนี้มันดีจริงๆราคาถ้ามาเทียบแบบมาหารกันนะทุกคนตกเดือนละสองร้อย
ขอบคุณค่ะ <laughs> กินต่ออีกค่ะทุกคน